คุณเคยสั่งอาหารและได้เร็วมากไหมครับ แต่วันนี้ผมจะเล่าเรื่องของกษัตริย์ที่ครองราชย์ไวกว่าสั่งข้าวซะอีกนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงในประเทศโปรตุเกสเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปด เจ้าชายหลุยส์ฟิลิปเป้เป็นลูกชายของกษัตริย์คาร์ลอสที่หนึ่ง วันหนึ่งพระราชาและเจ้าชายกำลังนั่งรถม้าออกงานในเมืองลิสบอน จู่ๆก็มีมือปืนโผล่มาจากมุมตึก พร้อมเสียงตะโกนว่า เพื่อเสรีภาพ พระราชาถูกยิงเสียชีวิตทันที และตามกฎราชวงศ์เจ้าชายหลุยส์ฟิลิปเป้ก็กลายเป็นกษัตริย์ทันที แต่เดี๋ยวก่อนครับ เขายังไม่ทันได้สวมมงกุฎให้แน่นเลย มือปืนคนเดิมก็ยิงเขาอีกครั้ง
Ultimate. Double kill.
ไอ้นี่มือปืนมีนายเว้ย เด็กซุ้มแน่นอน
และภายในเพียงเวลา ยี่สิบ นาทีหลังจากขึ้นครองราชย์ เขาก็เสียชีวิตตามพระราชาไป กลายเป็นหนึ่งในกษัตริย์ที่ครองราชย์สั้นที่สุดในโลก สั้นกว่าเวลารอข้าวผัดกะเพราจากร้านหน้าปากซอยซะอีกนะครับ เรื่องนี้อาจฟังดูตลก แต่จริงๆแล้ว สะท้อนถึงความไม่มั่นคงของยุโรปในยุคนั้น การเมืองร้อนแรง ความขัดแย้งระหว่างฝ่ายนิยมราชวงศ์กับฝ่ายเสรีนิยม และสุดท้าย ราชวงศ์โปรตุเกสก็สิ้นสุดลงในอีกไม่กี่ปีหลังจากนั้น ข้อคิดจากเรื่องนี้นะครับ บางทีชีวิตก็ไม่รอให้เราตั้งตัวทัน และบางครั้งตำแหน่งที่ดูยิ่งใหญ่ก็อาจอยู่กับเราได้แค่ชั่วครู่เดียว ถ้าคุณชอบเรื่องแปลกๆแบบนี้ กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วเตรียมพบกับเรื่องต่อไปที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ